อาอย่าลืมติดกันประจำวันเกิดก่อนหนู เออประจำวันเกิดก่อนก่อนจะลงมาหนูทำบุญก่อน อ่าเจอของดีแล้วจะหลบของดีหนู พระยังสูงอ่าเสาเหล็กนะฮะเสาเหล็กประมาณหกสิบเมตรหกสิบสี่เมตรหกสิบเมตร
แล้วจะกลับไปเลยเหรอจ๊ะ
แล้วอยู่บนยอดเขาอย่างแก่แล้ว
กลับเดินทางกลับเลยเหรอ ยังอ๋อ
อ่า
นี่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพถวายหินทรายสักคนสักสักชุดหนึ่งนะคุณแม่
เฉพาะไปอยู่ที่ อำเภอแปลงยาวคงจะ
นะครับถ้าสองร้อยจะได้อั่งเปาหนึ่งใบเรียนเชิญครับเรียนเชิญสถานลานบุญกันก่อนนะครับเปิดดวงเปิด บุญกันก่อนครับ
บรรดา ญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลทั้งใกล้ทั้งไกลเนี่ยเนาะร่วมช่วยช่วยกัน คนละเล็กละน้อยอ่าเหรียญห้าไม่มีเหรียญสิบไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาแบงค์ยี่สิบเนี่ยมาช่วยกันติดผ้าป่าลอยฟ้ากันให้สวยให้งามต่อต่อกันไป เหมือนเราต่อดวงชะตาราศีของเราเนี่ยเสริมบุญบารมีราศีให้กับตัวเอง นะจ๊ะอ่าขอเชิญตรงนี้
ปีจำไม่ได้กูต้องย้ายที่แล้ว ไม่ใช่เสียงมัน เสียงมันทำให้มันก้องแล้วก็ทำให้ ในการ ที่จะพูดแล้วมันจะขอบคุณนะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนเสียงกันบ้าง นะครับไม่ได้มาสหลายปี นะครับเดี๋ยวให้ทางด้านของพิธีการในเรื่องของ การที่จะ ที่
เชิญนะครับเจ้าหน้าที่
เขาเรียก
อบตสมาชิกอบตพี่น้องทุกคนนะครับร่วมถวาย
มาฆ บุญย มณีหรืออะไรดีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
ผ้าป่า กับ
ก็เป็นวันที่
วาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดสุวรรณคีรี ตำบลหนองแหน อำเภอพนมสาร
ครับก็เป็นเจ้า วัด สุวรรณคีรี นะครับแล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลหนองแห ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ นะครับ
หรือว่าตามผมนะเดี๋ยวผมว่าตามก่อน
ท่านเป็นวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทรา
อิมานิมะยัง ภันเต
วันนี้ท่านก็ให้เกียรติมาร่วมงานนะครับ
ติจีวรานิ
บอกตรงนะครับว่าเพราะว่าหลายสิบปี
สังฆทานานิ สะปะริวารานิ
ไม่เคยมีเจ้าวัฒนธรรมในอำเภอ